มีพี่น้องจ๋าข้าวกล่องก็มี ข้าวกล่องก็มีทั้งนี้ก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า ของใกล้สิหมดแล้วจ้ะ สุดตลาดแล้ววันนี้ของน้อย มีขนม ขนมต้มแซ่บตีนไก่ ต้มแซ่บตีนไก่ต้มแซ่บโครงไก่พี่น้องจ๋าต้มพะยูงนี่ ข้าวกล่องครับพี่น้องจ๋า อันนี้ข้าวหมูแดงคือเก่า หมูเห็ดเป็ดไก่คือเก่าพี่น้องจ๋าเป็ดพะโล้ ข้าวกล่องคนนี้ยกเป็นข้าวกล่องพวกนี้ก็จะเป็นไก่มะก็มีจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะ นี่ละจ้ะบรรยากาศตอนเย็นบรรยากาศตลาดยามเย็นพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ปลาต้องโก มีขนม ขนมต้มแซ่บตีนไก่ ต้มแซ่บตีนไก่ต้มแซ่บโครงไก่พี่น้องจ๋าต้มพะยูงนี่ ข้าวกล่องอันนี้ก็จะเป็นโตเกียวพี่น้องจ๋าท่านี้ก็เป็นโซนขนมหวานแล้วก็โตเกียว ขนมโตเกียวแล้วอันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพด ข้าวโพดมีพี่น้องจ๋าข้าวกล่องก็มี ข้าวกล่องก็มีทั้งนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า ของใกล้สิหมดแล้วจ้ะ สุดตลาดแล้ววันนี้ของน้อย หมดแล้วตลาดวายแล้ว ไม่มีอะไรเลยบ่ท่านใดยังจ้างแนวอยู่พี่น้องจ๋าได้มือเปล่า ไหนจะมือเปล่าพี่น้องจ๋ายังบ่ทันมีอะไรเลย ไปเป็นเดินอันนี้ก็จะเป็นโตเกียวพี่น้องจ๋าท่านี้ก็เป็นโซนขนมหวานแล้วก็โตเกียว ขนมโตเกียวแล้วอันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพด ข้าวโพดจะเป็นต้มแซ่บพี่น้องจ๋า ต้มแซ่บพี่น้องจ๋าต้มใหญ่ๆนี่ ยังบ่ทันใดยังจากแนวพี่น้องจ๋าอ่ะซ้ำนี่แหละพี่น้องไปแล้วจะหาในอยู่ในกินตัวพี่น้องจ๋าอันนี้ก็จะเป็นโตเกียวพี่น้องจ๋าท่านี้ก็เป็นโซนขนมหวานแล้วก็โตเกียว ขนมโตเกียวแล้วอันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพด ข้าวโพดพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะพี่น้องเนอะ ดูไฟสวยๆพี่น้องจ๋าถนนเพชรเกษมค่ะ ทางนี้ก็จะไป รับพี่น้องจ๋า อันนี้ข้าวหมูแดงคือเก่า หมูเห็ดเป็ดไก่คือเก่าพี่น้องจ๋าเป็ดพะโล้ ข้าวกล่องคนนี้ยกเป็นข้าวกล่องพวกนี้ก็จะเป็นไก่ นครปฐมนะทางนี้จะเป็นนครปฐม ส่วนทางนี้ก็จะเลี้ยวไปทาง ผลไม้พี่น้องจ๋า ส้มตำชุดละสิบบาทเออ ส้มตำชุดละสิบบาทพี่น้องเดินต่อไปบ่มีหยังเลยพี่น้องทอดชีสแล้วเป็นเต้าทึง เต้าทึงก็สิเป็นหมูทอดบรรยากาศตลาดก็สิประมาณนี้ยามเย็นจ้ะพี่น้องจ๋า เดินตลาดยามเย็น ปลาหมึกย่างหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง แกงแกะก็มีเยอะแยะมากมาย ส้มเกล็ดหมูต้มแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานพี่น้องจ๋า ของหวาน ของหวานก็คือมีแค่นี้แหละพี่น้องเมื่อแล้วจะสุดตลาดแล้ว สุดตลาดแล้วจ้ะของน้อยจ้ะ แม่ค้ามาบ่ครบนี่แหละจ้ะ นี่ก็จะเป็นยำอันนี้ก็หมดแล้วพี่น้องจ๋า ส่วนนี้ก็หมดแล้วเนาะหมดแล้ว ฝ่ายของทอดทอดพี่น้องจ๋าก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ อาหารการกินมื้อนี้ตลาดของหน่อยพี่น้องจ๋า มีขนม ขนมต้มแซ่บตีนไก่ ต้มแซ่บตีนไก่ต้มแซ่บโครงไก่พี่น้องจ๋าต้มพะยูงนี่ ข้าวกล่องทอดชีสแล้วเป็นเต้าทึง เต้าทึงก็สิเป็นหมูทอดบรรยากาศตลาดก็สิประมาณนี้ บางแคพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะสองพันอยู่กึ่งเก่าเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยถึงหนาข้าเจ้าเนาะ หมดแล้วพี่น้องจ๋าตลาดหมดแล้วตลาดวายแล้ว ไม่มีอะไรเลยบ่ท่านใดยังจ้างแนวอีพี่น้องจ๋าได้มือเปล่า ไหนแต่มือเปล่าพี่น้องจ๋ายังบ่ทันมีอะไรเลย ไปเป็นเดินไป น้ำพริก
อันนี้ไข่ อันนี้ไข่เผยค่ะลูกอร่อยนะยี่
ผลไม้เนาะยำมะม่วงพี่น้องจ๋า ข้าวผูกก็จะเป็นยำมะม่วงจ้ะหมดแล้วพี่น้องจ๋า หมดแล้วจ้ะอันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บอันนี้ข้าวกล่อง
เส้นบะหมี่สีเขียวนั้นทำมาจากสีผสมอาหาร
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นนี่ ยังไม่ได้เลยยาย จ้ะ อันนี้ บางแคพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะสองพันอยู่กึ่งเก่าเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยถึงหนาข้าเจ้าเนาะ หมดแล้วพี่น้องจ๋าตลาดทอดชีสแล้วเป็นเต้าทึง เต้าทึงก็สิเป็นหมูทอดบรรยากาศตลาดก็สิประมาณนี้ของทอดทอดพี่น้องจ๋าก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ อาหารการกินมื้อนี้ตลาดของหน่อยพี่น้องจ๋าอันนี้ก็จะเป็นโตเกียวพี่น้องจ๋าทางนี้ก็เป็นโซนขนมหวานแล้วจะโตเกียว ขนมโตเกียวแล้วอันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพด ข้าวโพดง่าพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะ หลายอย่างหลายแนว เดินต่อไปไปหาแนวอยู่แนวกินกับพ้องพันบ่รู้ว่าสิได้หยังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ตลาดก็สิประมาณนี้ มื้อนี้ของหน่อยพี่น้องจ๋าอันนี้ก็จะเป็นพวก นี่แหละจ้ะ ของสูงของสูงอันนี้เจ้าทึง เจ้าทึง เป็นมื้อนี้ของหน่อยพี่น้องจ๋าอันนี้ก็จะเป็นพวก นี่แหละจ้ะ ของสูงของสูงอันนี้เจ้าทึง เจ้าทึง เป็นจ้ะของน้อยจ้ะ แม่ค้ามาบ่ครบนี่แหละจ้ะ นี่ก็จะเป็นยำอันนี้ก็หมดแล้วพี่น้องจ๋า ส่วนนี้ก็หมดแล้วเนาะหมดแล้ว หมดแล้วตลาดวายแล้ว ไม่มีอะไรเลยบ่ท่านใดยังจ้างแนวอีพี่น้องจ๋าได้มือเปล่า ไหนแต่มือเปล่าพี่น้องจ๋ายังบ่ทันมีอะไรเลย ไปเป็นเดินก็มีพี่น้องจ๋าข้าวกล่องก็มี ข้าวกล่องก็มีทั้งนี้ก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า ของใกล้สิหมดแล้วจ้ะ สุดตลาดแล้ววันนี้ของน้อย มีขนม ขนมต้มแซ่บตีนไก่ ต้มแซ่บตีนไก่ต้มแซ่บโครงไก่พี่น้องจ๋าต้มพะยูงนี่ ข้าวกล่องง่าพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะ หลายอย่างหลายแนว เดินต่อไปไปหาแนวอยู่แนวกินกับพ้องพันบ่รู้ว่าสิได้หยังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ตลาดก็สิประมาณนี้ นี่แหละพี่น้องจ๋า เราถึงบรรยากาศตลาดนี่ก็จะเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นย่างนะ ลูกชิ้นย่างพี่น้องจ๋าทางปุ่นก็จะเป็น มื้อนี้ของหน่อยพี่น้องจ๋าอันนี้ก็จะเป็นพวก นี่แหละจ้ะ ของสูงของสูงอันนี้เต้าถึง เต้าถึง เป็นง่าพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะ หลายอย่างหลายแนว เดินต่อไปไปหาเนื้ออยู่ได้กินกับพ้องพันบรู้ว่าสิได้หยังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ตลาดก็สิประมาณนี้
เส้นบะหมี่สีเขียวนั้นทำมาจากสีผสมอาหาร
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นนี่ ยังไม่ได้เลยยาย จ้ะ อันนี้ของน้อยจ้ะ แม่ค้ามาประกบนี่แหละจ้ะ นี่ก็จะเป็นยำอันนี้ก็หมดแล้วพี่น้องจ้ะ ส่วนนี้ก็หมดแล้วเนาะหมดแล้ว น้ำพริก
อันนี้ไข่เผยค่ะลูกอร่อยนะ
ทอดชีสแล้วเป็นเต้าทึง เต้าทึงก็สิเป็นหมูทอดบรรยากาศตลาดก็สิประมาณนี้ มีขนม ขนมต้มแซ่บตีนไก่ ต้มแซ่บตีนไก่ต้มแซ่บโครงไก่พี่น้องจ๋าต้มพะยูงนี่ ข้าวกล่องหมดแล้วตลาดวายแล้ว ไม่มีอะไรเลยบ่ท่านใดยังจ้างแนวอีพี่น้องจ๋าได้มือเปล่า ไหนจะมือเปล่าพี่น้องจ๋ายังบ่ทันมีอะไรเลย ไปเป็นเดินกระต้มแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานพี่น้องจ๋า ของหวาน ของหวานก็จะมีแค่นี้แหละพี่น้องเมื่อแล้วจะสุดตลาดแล้ว สุดตลาดแล้วกินไม่ค่อยมีพี่น้องอันนี้ร้าน gift shop จ้ะ gift shop ของเยอะแยะมากมาย ย่างไปหาเบิ่งกับพี่น้องคนเยอะจ้ะ คนเยอะแต่ว่าของของขายหลายเนาะครับพี่น้องจ้ะ อันนี้ข้าวหมูแดงคือเก่า หมูเห็ดเป็ดไก่คือเก่าพี่น้องจ้ะเป็ดพะโล้ ข้าวกล่องคนนี้ยกเป็นข้าวกล่องพวกนี้ก็จะเป็นไก่พี่น้องจ้ะนี่ละจ้ะบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะพี่น้องเนาะ ดูไฟสวยๆพี่น้องจ้ะถนนเพชรเกษมค่ะ ทางนี้ก็จะไป อันนี้ก็จะเป็นโตเกียวพี่น้องจ๋าทางนี้ก็เป็นโซนขนมหวานแล้วจะโตเกียว ขนมโตเกียวแล้วอันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพด ข้าวโพดมีพี่น้องจ๋าข้าวกล่องก็มี ข้าวกล่องก็มีทางนี้ก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า ของใกล้สิหมดแล้วจ้ะ สุดตลาดแล้ววันนี้ของน้อย ง่าพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะ หลายอย่างหลายแนว เดินต่อไปไปหาเนื้ออยู่ได้กินกับพ้องพันบรู้ว่าสิได้หยังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ตลาดก็สิประมาณนี้ ของต้มแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานพี่น้องจ๋า ของหวาน ของหวานก็จะมีแค่นี้แหละพี่น้องเมื่อแล้วจะสุดตลาดแล้ว สุดตลาดแล้วกินไม่ค่อยมีพี่น้องอันนี้ร้าน gift shop จ้ะ gift shop ของเยอะแยะมากมาย ย่างไปหาเบิ่งกับพี่น้องคนเยอะจ้ะ คนเยอะแต่ว่าของของขายหลายเนาะฝ่ายของทอดทอดพี่น้องจ๋าก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ อาหารการกินมื้อนี้ตลาดของหน่อยพี่น้องทอดชีสแล้วเป็นเต้าทึง เต้าทึงก็สิเป็นหมูทอดบรรยากาศตลาดก็สิประมาณนี้มะก็มีจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะ นี่แหละจ้ะบรรยากาศตอนเย็นบรรยากาศตลาดยามเย็นพี่น้องจ๋า ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ปลาต้องโก มีขนม ขนมต้มแซ่บตีนไก่ ต้มแซ่บตีนไก่ต้มแซ่บโครงไก่พี่น้องจ๋าส้มพนินมี ข้าวกล่องก็มีพี่น้องจ๋าข้าวกล่องก็มี ข้าวกล่องก็มีข้างนี้ก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า ของใกล้สิหมดแล้วจ้ะ สุดตลาดแล้ววันนี้ของน้อย มะก็มีจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะ นี่แหละจ้ะบรรยากาศตอนเย็นบรรยากาศตลาดยามเย็นพี่น้องจ๋า ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ปลาต้องโกนี่แหละพี่น้องจ๋า เราถึงบรรยากาศตลาดนี่ก็จะเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นย่างนะ ลูกชิ้นย่างพี่น้องจ๋าทางปุ่นก็จะเป็น ของกินไม่ค่อยมีพี่น้องอันนี้ร้าน gift shop จ้ะ gift shop ของเยอะแยะมากมาย ย่างไปหาเบิ่งกับพี่น้องคนเยอะจ้ะ คนเยอะแต่ว่าของของขายหลายน้อยยามเย็นจ้ะพี่น้องจ๋า เดินตลาดยามเย็น ปลาหมึกย่างหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง แกงแกะก็มีเยอะแยะมากมาย ส้มเกล็ดหมูต้มแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานพี่น้องจ๋า ของหวาน ของหวานก็คือมีแค่นี้แหละพี่น้องเมื่อแล้วจะสุดตลาดแล้ว สุดตลาดแล้วก็มีพี่น้องจ๋าข้าวกล่องก็มี ข้าวกล่องก็มีข้างนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า ของใกล้สิเมื่อ